คลิปนี้ไม่มีแป๊ะโรบอกเพราะแป๊ะโรบอกมันเหลี่ยมถึงความจริงแป๊ะโรบอกมันจะชอบเล่นเกม roblox มากๆก็เถอะ
เฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ในคุกด้วย
ไม่มีไม่มี
เฮีย
อุ้ยมันเอาหัวเขกกำแพงอ่ะ
เฮก
ซอมบี้เปล่า
เฮ้ย
เอ็มวาดู เขาเป็นอะไรของเขา
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยละ
อย่าหลอน
อืม
เฮ้ยเอ็มวาไม่ต้องย่อก็ไปได้เนี่ย
ใช่เหรอ ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เห็นมีอะไรเลย
จริง
เฮ้ยเปิดไฟแล้ว
อ้าว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะแย่ละ
แม่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ย
ทำไมพวกมึงเข้าไปข้างในได้อะ
เข้าไงอะ
เฮ้ยเก่งเก่งเก่งเฮ้ยเก่ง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 
เข้ามาเข้าตรงนี้ตรงนี้
ไป
เฮ้ยเก่ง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 อัง
อย่านะ อย่าทำกู
เต้
ไอ้ฟอน
เกือบละ แล้วเราต้องทำไงอ่ะอ๋ออย่าให้มันเห็น
ย่องไปไง
เชี่ย
เดี๋ยว
ยิ้มบาย
โอ้ยกู นี่กูติดบั๊ก
บาย เฮ้ยติดบ้าเหรองั้นไปละ อ้าว
ไอ้อู๋มันไปแล้วอ่ะ
โอ้เป็นไงบ้าง
เฮ้ยมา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 
มันตามหามึงอ่ะมันไปหามึงอ่ะตอนเนี้ย
ไป
ห้องนี้เปล่า
อ้า
เนี่ย
เดี๋ยว
นี่นี่ประตูนี้เปล่า
อ้าวไม่ได้
ต้องต้องให้อู๋มาเปิดเองมั้ง
ให้อู๋กดเองเหรองั้นเราก็จะไปเอากุญแจด้วยแย่ละไปละ
จุดจบแป๊ะโรบอก
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเฮียตกใจ อุ้ยตัวอะไรอ่ะ กลับไปที่เดิมได้ไหม
เออ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ โอ้ เฮ้ยมันมาจริงเหรอ ทำไมเสียงมันโหมโรมวะ
ไม่ไหมไม่ไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ไม่
อยู่ข้างหลังไง
ตื้อดึดอ๋อนี่ไงโอ้มันไปทางขวาแล้ว
เฮ้ยไหน
เนี่ยมันไม่เห็นหรอ
ไหน
วิ่งเลย
มันเดินแบบโง่มากเลย
วิ่งเลย
เราต้องไปทางไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยรอด้วยรอด้วย
มาทางซ้ายมาทางซ้าย
ไปทางซ้าย
<coughs> มันต้องไปดึงคันโยกสามอันอ่ะ
เฮ้ย อย่าผมโลมดิ
นี่ดีกว่า ตรงนี้ดู
เออมึง
เฮ้ย
ท่าทางจะปลอดภัย
ตตรงนี้ปลอดภัยตรงนี้ปลอดภัยว้าว
เฮ้ยเอ้ากูมาคนเดียวเฮียละ
<laughs> เอ้า
โอ้
อุ้ยเฮียเลย
ตื้อดึด
โอ้ยนี่ไงเจอคันโยกแล้ว
เฮ้ย
ไม่เจอกิมนิคลินิก
เนี่ยนะหมุนหมุนอันนึงละ
ห้องกูตันว่ะ
มันจะอยู่ตามกำแพงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ซ่อนอยู่
อ๋อพวกมึงนี่ว่า
ใช่
นี่นี่กูมาหลบห้องนี้
มันอยู่ไหนวะทำไมกูไม่เห็นมันอ่ะ
อ๋อนี่ต้องดึงดึงครบแล้วเปิดได้
ห้องนี้ซ่อนได้ไหม ไม่น่าจะได้
ได้
หรือมันหายไปแล้ววะ
อืมฮึ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้กลับเลย
อืมฮึ อืมฮึอ้าหัวหลุด
โอ้โน
ไอปอนหัวหลุดไอวานหัวหลุด
ไอ้เหี้ย
ไปไหน ไอ้ไปยังไม่ได้
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันวิ่งได้ด้วยเหรอ
วิ่งยังไงวิ่งยังไง
เอ้ยอย่าพามาทางนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โถ่เอ้ยไอ้อูมันไปแล้ว
โอ้มันกำลังไปหามึง
เฮ้ย มากูมาอีกทีละ กูออกไปไม่เห็นอ่ะมันเป็นมุมอ่ะ
มันเดินไปฝั่งที่มึงไปอ่ะ
ต้องค่อยๆย่องไปว่ะ
เฮ้ย เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามา
เขามาได้ไงอะมันอยู่ห้องนู้น
เข้ามาได้ไงเฮียเข้ามาเร็วมันไปแล้ว
นี่เหรอ
เร็วเร็วเร็วเดี๋ยวมันกลับมานี่นี่มาหลบในนี้ก่อน
โอเค
<coughs>
มันกลับมาแล้ว
หลบก่อนหลบก่อนรอมันเดินกลับไป
เอ้ยตรงนี้มีโน้ต
เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว <laughs> ห้องนี้มันไม่น่าหลบได้เฮ้ยนี่ไงเปิดนี่ เหลืออันเดียว เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอ้ปอนนะอ๋อนี่ไง
นี่นี่คืออยู่เนี่ยแหละ
เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้า
เฮ้ยไม่จริงอ๋อ
อ๋อมันเดินมันไม่มันเดินมันเดินไปมันเดินไปฝั่งนู้น
เราเข้าไม่ได้อ่ะทำไงอ่ะ
งั้นเรา
เนี่ย
อืม
เฮ้ยครบแล้ว
เฮ้ยโอ้มึงทำได้ไงวะ
ฮะ
มึงเดิน อย่างนั้นได้ไง
อ๋อกูเล่นโทรศัพท์
จริงเหรอเนี่ย
<coughs> ใช่กูชอบเล่นโทรศัพท์ <laughs> ไปหัว
ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวจุดจบ
อย่าเลยอย่าเลย
หยุดจบ จบ
อุ้ยมันตามมันตามหาอู
โอ้โห
ดีไม่ตามพวกกู
ไอ้ ไออูหัวหาย
โอ้โห
จุดจบแป๊ะโรบอกของจริง เอา
ไปไหนต่อไปห้องไหน อุ้ย
พวกมึง
ละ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 
โอ้โห ไอ้ตัวละคน
ละลิกกี้กี้ติดหลังกูเลยเหี้ย หมอบเลยแอบเลย อ๋อวาร์ป
ไหน
โอ้โห
เชี่ย
เชี่ย
เฮ้ย YouTube บอกโอ้มึงโดน
John,
แน่
if you can hear me, your brain is now fully merged with the device.
โดนดิ เซนเซอร์ เลย
Your dreams and thank you for your cooperation.
โอ้ยโอ้ยปวดตาปวดตา
ไอ้เชี่ย
You will now be disposed of.
โทรศัพท์ระเบิดทู
เราสัตว์
รีเควียม ให้เสียงภาษาไทยโดย เป็นระบบ น่ะจบละ โอ้มีแค่เนี้ย
อืม
โอ้
ไม่ไม่มี part two เหรอโอ้